กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอใน TikTok ก,กกันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Kids Health กันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามตานี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมติ้งข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิ เข้าสู่เว็บไซต์ต,ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล <limbs> ้วนะคะและนี <peine ed> ่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Tik t o อกค่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์ค่ะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเด็ดราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Tik t o อกของเรานะคะเปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงด้านบนตรงนี้นะคะนํามาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่มอ่500แชร์ไปเลยเนาะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ500แชนะร์นะเพิ่งอยู่ที่3บาทกว่าๆเองนะคะก็ถูกมากเลยเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าโราการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอคะ่ะสําหรับฟู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทะคะ่ะสูงสุดไม่เกิน10,000แบาทต่อครั้งมาเติมหนึ่งพันขึ้นไปกระราปูนัดเพิ่มอีกสองเป ตรงนี้เลย ก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอังเปา wallet ค่ะก็สามารถดําเนินการในแอปอังเปา wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นาลิงก์นะจากแอปอังเปา wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมอนนี่ wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอัน ต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนําด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นทูมอนนี่วอลเล็ตค่ะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะและ้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะส่วนความมือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เอเลข,ข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,ยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็จะรับอัตรคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ติ� อแชร์คลิปวิดีโอของเรากันเนะเาะตอคลิปวิดีโอวันนี้นะคะยอดแชร์อยู่แค่4ครั้งอยู่ข้างล่างสุดตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญ,ญาตลีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดแชร์ของเราจากเมื่อกี้มีแค่4ครั้งเองนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น593ครั้งกันเลยนะกระแทบจะไม่ต้องใช้เวลารอกันมากเลยนะคะสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะยังไม่ถึง5นาทีเลยเนาะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะก็ถือเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ k m MM ม k IT ิด s h e a ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสําหรับ วันนี้ใครสนใจเดี๋ยวได้แปะลิงก์ไว้ให้ดานล้างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดประกรันได้ไปเราก็ขออภัยไว้นที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ